yoya815ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องyoya815กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทำอะไรนะนี่ก็จะมาเล่นThe Mimic Book 2 Chapter 1 Part 2 นะฮะ โอเค แล้วก็มากับเพื่อนผมเองนะฮะ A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  โย A โย ไม่รู้ว่ามีหมอบไหมโอเค
โอเค
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แล้ว โอ้ บันได
นี่มัน
แล้วเขาจะพาเราไปไหน แล้วพวกนั้นก็ยังมองอยู่อีกนะ
ใหญ่
ตั้งแต่ part ที่แล้ว
อยากรู้จังเลยถ้าตกลงไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
โอเคนั่นก็ลองไปดูเว้ย
เฮ้ย
<laughs> ก็ตายดิ <laughs> ลงไปก็ตายดิ
ได้ไปเกิดต่างโลกแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ้าว อ้าว เอาบั๊ก <laughs> เอาบั๊ก
เขาว่าไง
มัน โอเค อ๋อ มันอยู่ตรงไอ้น่ะไอ้ตรงที่เรานั้นออกมาจากบ้านบ้านในต่างโลกมาแล้ว โอเคก็สวัสดีครับ
อ่ะ
แล้วเพลงนี่ก็สุดยอดจริงๆนะครับแบบนี้
แล้ว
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 ทำไมภาพไม่โหลดช่างมัน โอเคกลับมาแล้ว หลังจากที่ไปทดสอบมาข้างล่างมันมีอะไรนอกจาก ข้างล่างมันก็มีเศษส่วนดำๆอะไรก็ไม่รู้
ตรงนี้เสียงเพลงมันไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยมีนะ หรือว่าไม่มีวะ
โอเค
ไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยวะ
เออดีละ
สวัสดีค่ะเสียงเพลงมันโคตรโอ้พระจันทร์ นี่แหละพระจันทร์
น่ารักจังเลย
Let's go
Let's go Let's go รอด้วยรอด้วย เฮ้ย เสียงเพลงเงียบขึ้น อันนี้อะไร ย่า ไม่รู้แต่ขอแอบก่อน อุ้ย
เอ้ยคนทหาร
ไฮเดล ซ่อนตัว จากอะไร เออ ดีแล้วที่ซ่อนตรงนี้ ว้าว โอ้โห
โอ้
ตัวอะไรครับเนี่ย
เนี่ยมัน
งูผสมคนเป็น
พญาไส้เดือน พญาไส้เดือนนี่หว่า
ครู งูผสมคนเป็นครู
พญาไส้เดือน มามันคือพญาไส้เดือน
<laughs> พญาไส้เรือน โอ้ ชื่อโคตรเท่
ของหน้าไหม
เออ มองหน้ามีเรื่อง ไปแล้ว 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 ผีไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ผีไปแล้ว เฮ้ย มันมา มันมา มัน
เฮ้ยมองไม่เห็นดิโง่จังเลย
งูจัง
พญาไส้เดือนต่างหาก
พญาไส้เดือนงูจัง
จ้า แบบนี้น่าจะง่ายนะ
ไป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 เดี๋ยวก่อนนะมันวิ่งยังไง
แต่นี้ นะ
เฮ้ยด่านนี้ง่ายแฮะ <laughs> ง่ายจังเลยง่ายจังเลย
ได้
ง่ายจังง่ายจัง
ไม่ยาก เทคเดียวผ่านเร็ว
จะเทคเดียวผ่านเนอะไม่จริงนะ อู
เหมือนตรงนี้จะมองไม่ค่อยเห็น้
โอ้ฟันใช้เลยครับเนี่ย
ใช้สูตรเกลือครับอ้าวอ้าว
โอ้โห
ลาก่อย
ผมติดหน้าอ้าวกลายเป็นเศษหินไปแล้ว
เฮ้ย อ้าวทำไม ไม่หยุดเด็กอ๋อลืมกด control
เอาลืมกดหมอบเหรอ
ได้ แย่เลย
แย่จังลืมกดหมอบ
ไม่เป็นไร ช่วยผ่านให้ละกันนะ
<laughs> ตัวแบกอะ
จ่ายตัวเบรก
โอเคมันมาอีกแล้ว
สามารถเดิน เฮ้ยหมอบแล้วก็เดินในหญ้าได้ว่ะผีมันมองไม่เห็น
กดไลค์วิ่งน่าจำไม่ได้
นะชิปไง
อ๋อโอเค มันคงจะตาถั่วหรอกนะไอ้พญาไส้เดือน ไปแล้วไปแล้ว
ชื่ออย่างที่
วิ่ง อ๋อมันจะให้มันวิ่ง
ไปแล้วก็เฉียดแล้วมันยังไม่ไป เย้ยเมื่อกี้เกือบวิ่งแล้ว โอเคไปแล้วไปแล้ว
รีบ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 โอ้โหช้าเกินไป
อู้เฉียด
โผล่มาเร็วจริงๆเลย
ผมก็โคตรยาว
<laughs> หัดไปตัดผมบ้างนะน้องนะ
พยายามไปดูกัน
เรียบร้อย กลายเป็นหินไปตั้งนานนี่ แล้วมันจะไปเกิดไหนเนี่ย อ้าวเอาตกแมป
น่าจะตรงบันได
<laughs> ตกแมป
เกิดตรงบันได
อ๋อบันไดเหรอนึกว่าจะไปเกิดตรงบ้านหลังนู้น
โอเคตอนนี้ กดชิปแล้วไม่ได้ลืมกดชิปนะ
นี่ เอองั้นยังละกันรอให้ผีไปก่อนละกันนะไม่ใช่ผีสิพญางูไม่ใช่ดิใช่บอกพญาไส้เดือน
โอเค ไม่ใช่ชิป
<laughs> ชื่อน่ารักจะตายพญาไส้เดือน
ไปยังอ่ะ
ไปแล้ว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 มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปแล้วมั้ง
มันก็แค่พญาไส้เดือนนะไม่ต้องสนใจหรอก
บางครั้งก็มาเร็วบางครั้งก็มาช้าผีกวนชิ
<laughs> แล้วมันมาอย่างเนี้ย
แต่เพื่อ save ตัวเอง
โอเคมาแล้วมาแล้วหน้าจอสั่นคือมาละโอเค
อ้าวอยู่ไหนอ่ะ
กด shift กดไม่ใช่ shift ดิกด control ยาวๆ
control สามารถเดินในหญ้าได้นะกด control ค้างอ่ะ
อ๋อ อ๋อฮะ
ตอนผีมานะตอนผีมาสามารถกดได้เดินในหญ้าได้
ว้าว โอ้ มองใครเหรอครับมองใครเหรอครับ โอเคมันไปเร็วมันไปเร็ว
อูแหลกมากเลยในหญ้าโคตรแหลก
ขอโทษ มันคงจะไม่เห็นหรอกนะ
ผีมา
มันไอเนี่ยมันโผล่มาแล้ว
มองไม่เห็นเลยอะอยู่ในหญ้า
ตอนนี้เราอยู่ตรงหินอะ
โอ้โห ฟันเกือบจะเฉาะหน้ายังมองไม่เห็นอีกผีโคตร
<laughs> ผีพญางูตัวนี้ตาถั่วเกินไปโอเคไปแล้ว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 
ยังเลยมันยังอยู่
ไม่มันไปแล้ว
ไม่มันยังอยู่ โอเคไปแล้วไปแล้ว
แอบในพงหญ้ามหัศจรรย์นะ
อู้สะพานไม่มีที่แอบไม่มีที่แอบเออตายแน่ตายแน่ตายแน่
ก็ใช่ไง มันต้องแบบ ตายไหม
ไม่ทัน ไม่ทัน
โอ้โหไม่ทันอีกแล้ว
ตาย
เอ๊ะน่ารักจังเลยพญางูพญาไส้เดือนน่ารักจังเลย
แย่มากเลยอยู่ตรงสะพานแล้ว
สงสัยมันต้องไปแบบ อ๋อใช่
กดชิปวิ่ง
แหกปาก
กดชิปวิ่งอย่างเร็วอ่ะ ยังไม่ทันโอ้ยเซ็งมากเลย
โอเคท่านอยู่ใกล้ๆตรงสะพานให้ใกล้ที่สุดจะอยู่ตรงใกล้ๆสะพานให้ใกล้ที่สุดแล้วก็จะวิ่งไป แบบ
ตอนนี้อยู่ไหนอ่ะตอนนี้อยู่ตรงสะพานแล้ว
ฉับเดียวเว้ย
ตอนนี้อยู่ตรงสะพานแล้วเหรอ
ไม่แต่ใกล้ๆสะพานอ่ะ
อยู่ตรงหญ้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อยู่แบบหญ้าที่ใกล้ๆสะพานอ่ะนะ
อ่าฮะเมื่อกี้ก็อยู่ตรงหญ้าที่ใกล้สะพานแต่ก็ยังตายอยู่ดี
อาจจะไม่ทันก็ได้
ไม่รู้แหละ
นอนไปแล้วนอนไปแล้ววิ่ง หูวิ่งช้าจังอ่ะ
โอ้
จะทันไหมเนี่ย
เนี่ย
นั่นไงโอ้ไม่ทัน
แม่
จบเลยจบเลยดีเอ็น
มาอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้เมื่อกี้เห็นวิ่งวิ่งเกือบสุดสะพานแล้ว
โอ้ <laughs> ผีโผล่มาพอดีกลับแล้ว
เอาไอ้เหี้ย อ้าวเมื่อกี้ไม่ได้กด control เนี่ย
อ้าวเรียบร้อย
จะไปถึงสะพานแล้วอ่ะ
โอ้แย่จัง
โอ้เกลียดผี เกมมิ่ง
โอ้ยเกลียดเสียงแหก เกลียดเสียงแหกปากจูพญาไส้เดือนตัวนี้จริง
พวกเรานี่ยังไม่ตายโอ้นี่มันด่านอะไรเนี่ยพวกเรายังไม่เคยมาเล่นเลยอ่ะเนี่ย
มันก็แบบ มันแบบโผล่มาเร็วจริงๆอ่ะไอ้พญางูตัวนี้
พยาใจเดือด
พญาไส้เดือน ทำไมชอบเรียกว่าพญางูวะเนี่ย
นี่เดินดิเดินดิ
ถ้าเดินเหรอ
อยู่ในหญ้าเดินได้ความจริงแล้ว
ลอง
โอ้เธอ
ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วไปแล้ว หมอบ
มึงเห็นว่าไปแล้วแต่กูยังเห็นยังไม่ไป
นั่นไงมาละ
เหยียบทัน
โอเคดี
ฟันจะเฉาะหน้ายังมองไม่เห็นโคตรสุด
ซิง โอ้โหอีกแค่ไม่กี่วิโปรแกรมมันจะไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ ไม่ได้กด
สวยกายสวยสวยกายสวยโอ้แล้วตายพอดีอ่ะประเด็น <laughs> เออสวยทำดี
ดี
เรียบร้อยตายพอดีโอเครอยาวๆครับท่านผู้ชมนะรอยาวๆรอยาวๆทำไมมันง่ายเกินอ่ะโอ้ยโอ้เพื่อนแบกนี่มันไม่ได้ทำอะไรจริงๆเลยนะเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
แล้ว
<laughs> เออมันก็มีทำอะไรอยู่บ้างนิดหน่อย โอ้เพื่อนตัวแบก เอาเรื่องให้เพื่อนมาแบกเกมผี เฮ้ยที่นี่ที่ไหน ไม่รู้แต่ไปก่อน เฮ้ยกายมายัง เอาไปแล้ว Object
อะไร object อย่าบอกนะว่าหลัง
วิ่ง จะให้
เฮ้ย มาวิ่งวิ่ง
4 คูณ 100สิครับน้อง
โอ้ตัวอย่างใหญ่เลย โอ
ไหนวะ
้
โอ้โหหูเลื่อยมา
ชิบหายละ energy กูหมด
เอาแล้วทางอ๋อตรงนี้ตรงนี้ วู้หลอด
ทำไมมึงรอดวะ
โอ้ยแมปไม่โหลดอีก เฮ้ยตรงนี้คืออะไร <laughs> What is that อ๋อน่าจะเป็นไฟมั้ง
เสียงกินน้ำ เสียงกินน้ำจุด PNG
โหแมปไม่โหลดโอเคแมปโหลดละ แล้วไปยังไงต่อนี่
คิดเหมือนกันไหม B1 ว่าไอ้รูปปั้นนี้มันจะขยับได้
คิดเหมือนกันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะเราลองมายืนดูหน่อยดิ เฮ้ยเขาปั้นสวยนั่นน่ะ แล้วอะไรเนี่ย มีตัวอะไรกรีดแหกปากเนี่ย
นกโคตรใหญ่บินไปอ่ะ
ไหนวะไม่เห็น
โอ้โหมองไม่ทันหรอก
เอออันนี้คือให้เปิดประตูเหรอวะ หรือว่าอ๋อตรงนี้ตรงนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเขาว่าอย่างนี้
โอ้เข้าไปด่าพวกเราเป็นนักล่าผีมาก่อนเลยไม่ใช่เหรอ
ป่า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 เรารีบ
โอ้ย โอ้ยตัว
ชี้
เฮ้ย
ว่าแล้วไง
ไอตัวนี้ มันใช่ไอใช่ตัวแรกที่ว่ามันโผล่มาตอนที่ว่าเรานั่งเรือปะวะไอตัวตอนที่ว่านายบอกว่ามันลากเราอะ ใช่ปะตัวเดียวกันปะวะ
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
ช่างแม่ง ไปละ
แต่เสียงตอนนี้เกมโคตรเงียบเลยนะ
เออ
ได้ยินแค่เสียงทีมตัวเองอ่ะ
เออก็ดีละ แล้วยังไงต่อ เป็นเหมือนหมู่บ้าน โอ้กายดูนี่สิ โอ้โห ดูนี่สิ โอ้ดูนี่สิ
มัน
หล่อเท่ไปเลย
เออ M and M and M เขาเปลี่ยนมาสคอตใหม่เหรอ
อย่าไปเซลเขาดิ อย่าไปเซลเขาดิกาย
นี่มันเหมือนจริงนะ
มายังเนี่ย เฮ้ยนี่ตัวอะไรนี่
อ้าว
ตัวอะไรนี่เฮ้ยคุยได้คุยได้
โอ้คุยได้
<laughs> บังหน้าจอ <laughs> บังหน้าจอโอ้ we don't never see you
ให้ไปคุยกับคนแก่ที่ไหนสักคนนี่แหละอะไรอย่างเนี้ย
You looking for boat เขาบอกว่าตามหาเรือ
ออบจิต
Having so sun a lady I have not seen one around May you can speak with old man คินนิโอ ใครวะ <laughs> Object speak the wish key เหมือนจะเป็นชื่อคนแฮะ แล้ว
ได้ยินคำว่ามันมีคำว่าโอนด้วยน่าจะเป็นคนแก่อะไรเงี้ย
อ้าว อ๋อต้องชนในนี้ก่อน
teleport
อ้าวเอา
โดยแบบไม่
โอ้แมปไม่โหลด โอ้สักที่หนึ่ง ที่เจแปนญี่ปุ่น สักที่หนึ่ง
ไม่
ใช่ไหมเจแปนนะบอก
เอ้ย นี่มัน นี่มัน นั่น พญาไก่ปะนั่น
<laughs> ชื่อโคเทพญาไก่
อ๋อกลินมาตรงนี้ดิเอาอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
ไอ้นี่นี่นี่พญาไก่อู้นี่มันโครงกระดูก
<laughs> โครงกระดูก
ดู โครงกระดูกนี่ดิ
โอ้ยโอ้ยมองตามอ่ะมองตามเอาหามองนองหน้าหาเรื่องเป็น <laughs> ผีนองหน้าหาเรื่องต่อย <laughs> เอาไฟลนตา <laughs> คุณที่มันห้าวดีจริงๆเลย
เหมือนเขาให้เราไปคุยกับใครสักคนนี่แหละ
เออที่แบบแก่ๆมั้ง เฮ้ยเฮ้ยกายกายอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่รู้อะ
เอาหลงทางโลกายอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อไอ้กายเห็นนู่นป่ะเห็นนู่นป่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะแดงๆอ่ะหน้าแดงๆอ่ะตรงนู่นน่ะ เฮ้ยไอตัวอะไรเนี่ย What is that เฮ้ยมองตาม สวัสดีครับเฮ้ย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 
เห็นไหมเมื่อคุณใส่ตัวนี้ผีจะไม่ทำร้ายคุณ
เฮ้ย โคตรเท่เลย เอ้ยผีตัวนี้ใจดีจริงๆ
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าคุณใส่เสื้อตัวนี้อยู่ไงผีที่กัดกากจะ ไม่กลัวคุณเอ้ยจะกลัวคุณ
เออแล้ว แล้วลุงแกมานั่งอะไรตรงนี้วะเนี่ย อ่ะคุย
ผีโอ๊ต
คงไม่มี jump ลุงคนนี้เขาไม่ jump scare หรอกนะ แป๊บนึงทำไม ยูเรล อ๋อ นายเป็นมนุษย์หรือเปล่าแปลถูกเปล่าวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปใส่ซับเอาแล้วกัน เฮ้ยอะไร
โอ้ โอ้ นั่นมันอะไรนะตัวอย่างใหญ่เลยอ่ะ
อะไรวะอะไรวะตัวอะไรวะ
เดินได้
ไหนวะโอ้ what the ตัวเฮลอะไรวะเนี่ย
ว่าแต่
ไอตัวนั้นปะวะไอตัวตั้งแต่
ตรงนี้น่าจะปลอดภัย
part แรกปะวะ
ไม่น่าใช่นะ
น่าจะเฮ้ยเอ้ยไอ้กายกายกายตรงนี้เขาได้กายตรงนี้เขาได้ เข้าไปเลยเข้าไปเลย ยังไง อุ้ยบ้านเฮ้ยรูปปั้นโอ้โห map ไม่โหลดอีก very good map ไม่โหลด
สีนับไปก่อน
อะไร
วันนี้มีอะไรบ้าง วันนี้
โอ้
อุ้ยมัน
ชี้มาที่รูปภาพนี้ทำไม
เมื่อกี้ มือไม่ได้เป็นแบบนี้นี่
ใช่เมื่อกี้เหมือนมือกำลังหยด กุมหน้าตัวเองสองข้างอยู่ดีก็มาชี้ใส่รูปภาพรูปนี้
กรอบรูปเป็นกรอบไทยไทยนะ
แต่ก็ <laughs> เขาอาจจะซื้อมาจากประเทศไทยก็ได้นะ โอเคเราไปกันดีกว่าเอาอยู่ไหนเนี่ย
Make in Thailand ออกไปแล้วไง Make in Thailand ผีโคตรตัวอย่างใหญ่อ่ะแต่น่าจะวิ่งช้า
อ๋อ เอาติดพื้น
ดูดิเดินโคตรช้าเราน่าจะวิ่งทันนะ
โอ้โห ดูลิ้นนั่นสิ อิว ดูลิ้นนั่นสิ อิว
น่าจะ ญาติห่างๆของที่เราคุยเมื่อกี้ นี่เรามาบ้านหลังนี้ดีกว่ามา
เฮ้ยกายมันตามมันตามเฮ้ยทำไมวิ่งเร็วจังวะ
เฮ้ย วิ่งอย่างเร็วเลย วิ่งอย่างเร็วเลย
โอ้โหเก็บแรงอ๋อรู้แล้วทำไมมันถึงเดินช้ามันเก็บแรงเอาไว้วิ่ง
เฮ้ย ที่บ้านหลังนี้บ้านนี้เขาได้ บ้านนี้เขาได้
เฮ้ย มันจะเข้าทุกหลังเลยมั้งเดี๋ยวรอให้ไอ้นี่มันไปก่อน
มาเลยมาเลยไม่อยากเข้าไปคนเดียว
ยัง อีกยังอีก มันวิ่งเร็วนะเว้ยไอ้เนี่ย
มาเลยไม่อยากเข้าไปคนเดียว
เอาเป็นอะไรเป็นอะไรผีเป็นอะไร โอ้ยตายแล้วมอง
ไม่ อยาก ไม่อยากเข้าไปคนเดียวมันดูน่ากลัวที่ไหน มามามา
มันอ่ะก็จะไปนี่ก็จะตามมาเนาะ
งั้นก็เดินอ้อมมาเลย
เดี๋ยวก่อนนะแล้วมันจะไปเกิดไหนวะ
ช่างมาเถอะวิ่งมาเลยหันหลังให้อยู่แบบวิ่งมาเดี๋ยวดูให้แล้วเลยมาเลยมาเลยไม่ดูห่างอยู่ โอเคมันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นโอเค
นี่ไงมาละมาละ
เข้าไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลย อู้อู้
โอ้ map ไม่โหลดแป๊บนึง map ไม่โหลด
ดูอะไรเนี่ย
What the เฮ้ยตรงนี้มีกรอบรูปเรืองแสง
กรอบรูปเรืองแสง
โอ้ โหกรอบ <laughs> รูปเรืองแสงนี่ นั่นนี่อะไรอะ เพ้น
แกเป็นไรเนี่ย
ให้วาดเหรอ
นี่ขอร้อง
เฮ้ยอะไรอะไร อ๋อให้วาดให้วาด อ๋อมันให้วาดไม่ให้วาด ว้าวเฮวนา
มันบังเหรอ
มันมามองตรงที่เขียนเลย
อู้กินปากของสดชื่นคุณใช้ยาสีฟันอะไร
มัน โอเคประมาณนี้สวยใช่ไหมครับนั่นไงสวยบอกแล้วลายมือดี
คุณใช้ คุณใช้
ศิลปะเกรดสี่
คุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ
<laughs> ลายมือดีศิลปะเกรดสี่ขนาดผียังชอบเลย น่าผียิ้มน่าผียิ้มอ่ะผีชอบผีชอบ
คุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ คุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ
<laughs> ยังจะถามยาการใช้ยาสีฟัน
แล้วเราไปไหน อู้ชิชิชิ
โอเค กูไม่อยากจะอยู่ใกล้ที่นี่เลยBreaking
ไปหลังไหนเราดิ
เหมือน เหมือนจะให้ไปคุยกับ ไอคนเดิมนั้นไอคุณลุงหน้าแดงมั้งไปไปไป ไอ้ดอนแกวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไม่สนโลก วิ่งแบบไม่สนโลก มาแล้ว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 
เอ้ยมันมา แหลกเมื่อกี้แหลกเกือบไม่ทันแล้วกู
โอ้ยเกือบตาย
เมื่อกี้แหลกโอ้โห
ไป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 
ไปคุยกัน
ไปคุยกับพี่ลุง หน้าแดง ลุงครับผมไปวาดรูปให้ผู้หญิงคนหนึ่งแล้วนะครับ
ไม่
อยู่เรีย
ไม่มันให้หาอะไรเปล่า
เอ๊ะคำพูดเดิมนี่นะ
มันให้ไปหาออยออฟอะไรสักอย่างนี่แหละ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ
อ่าฮะ จะว่าไปกายเรายังไม่ได้ไปสำรวจตรงบ้าน ฝั่งนู้นเลยนะ นั่นน่ะฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
เออว่ะเป็นบ้านที่ดูใหญ่สุดด้วย
ก็จริงเอาอยู่ไหนน่ะ
ยังไงอยู่ตรงเนี้ย คือแบบคุยปุ๊บผีมาปั๊บเลยนะเมื่อกี้
หรือว่าจะไปแบบต่อ part 3 <laughs> จะต่อ part 3เลยไหมกายแบบจบ part นี้อ่ะแล้วไปต่อ part 3อ่ะ เอาไหม
ตอนนี้คลิปได้กี่นาทีแล้วอ่ะ
ไม่รู้
บอกไว้ก่อนดิ เฮ้ยบ้านเขาได้
เข้าได้เหรอ
เอ๊ะ หากุญแจ
หากุญแจ
ไม่บ้านเขาไม่ได้เซ็งเลย
เซ็งเลยบ้านเข้าไม่ได้
โดนหลอก โดนหลอกยาว นี่มาอยู่ไหนอ่ะ
ไหนอะเจอแล้วเหรอ
นี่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 มา นี่นี่บ้านหลังนี้กันไปบ้านนี้เข้าได้
หลังนี้ใช่ป่ะโอเค โอ้
โอเค อืมโอเค
มีของไหมครับมีของไหมครับสวัสดีครับโอ้ยังชี้เหมือนเดิมนะครับ
เอ้ตรงนั้นมีอะไรเปล่ากรอบรูปแบบมีอะไรปะ
มันแค่กรอบรูปอะกรอบรูปทั่วไปอะนะ หรือว่าเราต้องไปหน้าบ้านหลังเดิมวะ
ไม่มั้งมานี่นี่มานี่
ตรงนี้มีกุญแจบอกไม่มี หรือว่าจะจบจะต่อ part 3เลยไหม
อืมอืมอืม ต่อเลยก็ได้
โอเคโอเคก็สำหรับใครนะฮะที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ <coughs> โทษทีครับโทษทีสำหรับวันนี้ผมกับเพื่อนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใน EF ตอนที่3นะฮะโอเค บ๊ายบายครับผม
ซื้อเสื้อด้วยซื้อเสื้อด้วยเสื้อเสื้อ
ใช่ซื้อเสื้อผมด้วยนะฮะก็บ๊ายบายครับผม